ครับ
อ๋อก็เลย
ก็เลยสร้าง
แยกกันเลย
แยกฝั่งกันขึ้นแต่ว่าส่วนพื้นที่ด้านหลังตรงนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ส่วนตัวของทายาทที่ยังอยู่กัน
แยกกันขึ้นค่ะ ใช่ ของใช่ใช่ค่ะก็จะเป็นของคุณอาตามรูปต่างๆนี่แหละค่ะที่เป็นเจ้าของวัง
ครับผม เรื่องราวที่พี่นาถ่ายทอดผ่านให้พวกเรารับทราบกัน
ใช่
ประวัติศาสตร์ของเมืองปัตตานีจริงๆครับ
งดงามเนอะแล้วก็วัฒนธรรมยังคงอยู่
งดงามมาก เก็บรักษาธรรมเนียมวัฒนธรรมทุกอย่าง
ใช่ภูมิใจแทนคนปัตตานีที่ยังมี
ใช่ใช่
สถานที่ใช่ค่ะ
วัฒนธรรมมัน แล้วก็มีวังยังงดงามอยู่นะคุณป๊อป
ใช่ใช่ครับผม
ตอนนี้ที่นี่เท่าไหร่แล้วนะคะ130 ปี
130 ปีค่ะ
130 ปี
ยังสวยขนาดนี้
ครับผม
ขอบคุณที่เราให้เราเยี่ยมชมนะคะโอกาสหน้าจะแวะมาหาใหม่นะคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ ได้ได้ค่ะเชิญ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
อีกนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่มากเลย ค่ะสวัสดีค่ะ พอแล้วไม่เอาแล้วมาค่ะทุกท่านคะก็ทริปนี้นะคะหน่อยพาทุกท่านเที่ยวปัตตานีวันนี้เราไปไหนกันมามั่งคุณป๊อป
ไปพิพิธภัณฑ์ไวท์เฮาส์พิพิธภัณฑ์คุณชูเกียรติ
ไปกินข้าวพื้นเมือง
ร้านบาลาโหมพื้นเมืองปัตตานีจริงๆแล้วก็ไป
กินข้าวด้วยมือ
วังยะหลิ่งซึ่งเป็นตำนานประวัติศาสตร์ขอ่งเมืองปัตตานีและตอนนี้เรายืนอยู่บนสะพานศักดิ์เสนีกลางเมืองปัตตานีแล้วก็แม่น้ำปัตตานีที่ไหลผ่ากลางเมืองปัตตานีเลย
ใช ใช่แล้วนะคะแต่ทริปนี้นะคะยังไม่จบเท่านี้นะต้องคอยติดตามเรานะว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนของปัตตานีอีกเพราะเสน่ห์ปัตตานีมนต์ขลังปัตตานียังมีของดีอีกมากมายเลยค่ะ
ใช่ ใช่ เห็นไหมแค่ตรงเนี้ยศาลหลักเมืองความเชื่อพุทธไทยพราหมณ์ตรงข้ามมัสยิดตรงกลางสะพานฉลองตรุษจีนพหุวัฒนธรรมปัตตานีมีมนต์เสน่ห์
ค่ะ นะ
คุณต้องมาไม่งั้นคุณก็จะไม่รู้
ใช่ ก็ถ้ามาแล้วหน่อยรับรองว่าคุณต้องมาเที่ยวอีกเพราะน่ารักมากๆเลยเนาะ
เขาบอกว่าอะไรนะ
ข้ามสะพานเดชา
ใครที่มาปัตตานีข้ามแม่น้ำปัตตานี3 รอบแล้วจะต้องมาอีกวันนี้พี่หน่อยวันนี้วันเดียวพี่หน่อยข้ามกี่รอบ
ถูกต้อง โอ้เป็น10
โอเค
แสดงว่าเราต้องมาบ่อยแน่ๆแล้วจนเขาถามว่าหน่อยเป็นคนปัตตานีหรือเปล่าแล้วอะ
ปัตตานีเมืองงามครับเมืองน่ารักคนก็น่ารัก
ใช่ค่ะ ก็
อาหารก็อร่อย
เป็นอีกที่หนึ่ง ที่หน่อยแนะนำนะคะแล้วก็รายการไปกับหน่อยวันนี้เราจะต้องขอจบที่เพียงเท่านี้นะคะก็ฝากติดตามด้วยกดแชร์กดหัวใจกด Subscribe กดกระดิ่งดังเก้งๆนะคะแล้วก็อยากให้เราไปอยากให้หน่อยกับคุณป๊อปไปไหนก็พิมพ์มาแล้วเดี๋ยวเราจะตามไป
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะแล้วกลับมาพบกันกับหน่อยใน EP ต่อๆไปค่ะ
ครั
สวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับไปข้ามแม่น้ำไปฝั่งนู้น